งายหลังมันสิงายหลังเนี้ยมันสิงายหลังครับผม เอาไปเก็บที่เดิมลูกไป เอาไปเก็บที่เดิมเลยนะ
แบบไว้แบบแบบที่มันเป็นรูเล็กๆอ่ะ รูเล็กๆน้องก็จะออกไป
ทำไมหยอดจังเลยครับ
แต่น้องห้ามเข้าเข้ามาอีกนะ เข้าเข้ามาห้ามห้ามเข้ามาห้องรับพี่อีกนะเห็นไหม เดี๋ยวจะจะห้ามเดี๋ยวเดี๋ยวจะล็อกปากไว้นะ ล็อกปากไว้เลยนะ ไม่มานะ อืมไม่มา น้องหายยัง เดี๋ยว ดูหลังน้องก่อน
ไหนดูหลังน้องก่อนน้องหายหรือยัง
น้องแปะดีก่อนเนี่ย
น้องหายลูกน้องหายแล้วน้องหายแล้วค่ะ
น้องแปะเหรอ น้องแปะแล้วเหรอ
หายแล้วลูกค่ะน้องหายแล้วค่ะน้องหายแล้วค่ะ
ทำไมน้องร้อน
เกียว เกียวครับทำอะไรครับนานนานนาน อันนี้จ๋านั่งเลย นั่งเลยค่ะ ใครจะจุ๊บพี่มาจุ๊บเลยครับ ใครจะจุ๊บแก้มพี่มาจุ๊บเลยครับพี่นั่งให้จุ๊บแล้วครับเกียว จุ๊บพี่ก่อน <laughs> ว่าเห็นไหนน้องจุ๊บน้องมาจุ๊บ เกียวมาจุ๊บพี่ก่อนลูกหยุดหยุด
มาป้าจ๋า
พี่จะไปเอาน้องมาให้ป้า
ป้าพรุ่งพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
ไม่ได้ไปค่ะลูกหยุดสองวันค่ะ
เอ้า วันเดียวเหรอ
หยุดอยู่พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ก็หยุดค่ะลูก
เอ้าอยู่วันเดียวเหรอ
หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะสองวันค่ะ
อยู่วันเดียวเหรอ
สองวันค่ะอย่านั่งมือหรอลูก มาขันเชียว น่าเอ็นดูจังขอบคุณค่ะเอามาขายหมูแดดเดียวให้ป้าก่อนเร็ว
บอย
เร็วเร็วลูก
บอย
เกียวไปขายแหนมหมูให้ป้าเลย
ถ้าหนูขายหนูเป็ดเดียวป้าเจียวก็ต้อง หมูหมูใครก็ต้องขายป้า
เอาก็ขายให้ป้าด้วยสิ เร็วๆ
หมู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 ใครก็ ซื้อเอง
เอาก็ป้าขายหมูให้ซื้อนมให้ลิตากับน้องเกียวด้วยล่ะกับแพมเพิร์ดน่ะเห็นไหมป้าไปซื้อทุกวันเลยนมกับแพมเพิร์ดน่ะ
เมื่อตอนไหน
เอาเมื่อวานก็ซื้อสองห่อนู่น นมก็ซื้อเป็นกะลังคุณ นี่คนนี้ยิ่งกินเก่งเนี่ยกินจุกมากเลยนะเนี่ย
ตอน
เนี่ย อุ้ยนี่เหรออันนี้เป็นอะไรบอก
เลือด
เอฟ ซี สิ
เลือดไหลออกเลยเห็นไหมเลือดไหลออกเลย
อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้เป็นอะไรคะ
เห็นไหมมันเลือดไหลออกเลยอ่ะ
หนูเป็นอะไรคะ หนูเป็นอะไรคะลูก
หนูถ่ายเองหนูจะถ่ายให้พิงใบดูนะ
นี่เหรอบิ้งไบอยู่ไหนอะ
เดี๋ยว
เอากัน